งามคักอะหลี
โอ้ มึงมาเบิ่งแม่ขาวสลานอยู่เพิ่นแยงกูนี่ ไปเอาสวิงมาอีกเลย โอ้ย มากิน
จะไปแก้แรงในน้ำ
คอย
เขาเอง
โอ้ย จมโผล่กันเนาะ กวาดมีเอสจุก็เลิกจะได้แหละ มีได้ขี้ดิน มันมีได้ขี้ดินทำ
เบิ่ง เดี๋ยวเฮาเฮ็ดเอง ว่าปลาใหญ่บ่จักดอกแรกดอกแรก
สบายดีพี่น้อง สบายดี วันนี้มาพบพ้อกับ
จะโอ น้องบัว ตา ตา ตา
มื้อนี้เฮาสามไอ้น้องสิพากันไปหาลักปลาเขา โอ้ย บ่แม่น <laughs> มื้อนี้เฮาสามไอ้น้องสิพากันไปสอนแยงพี่น้อง
ไปสังหารปลา
สิไปกวาดแยง ไปสังหารปลา คือสิหมดหลายสิบโตอยู่มื้อนี้ เพราะว่าปลาซิวหั่นนะ มันบ่แม่นปลาใหญ่ อีพ่อกับอีแม่เพิ่นไปก่อนแล้ว ยังแต่สะโอ น้องบัว น้องต้า ไปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่หนองเลยว่าสิได้บ่หรือบ่ได้จังใด สิเอาจักโตบัว เอาจักโตเปิ้คือโจร 500 นี่
เสื้อแขนยาวเด้
ไปพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่หนองเลยบัดนี้
ไปสอดเอาปลาสลามมันนะ
นี่เฮาก็มาฮอดหนองแล้วพี่น้อง พ่อเฒ่ากับอีพ่อกำลังควักแหได้บ่พ่อ ได้เลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งแน่จะพา เอาอีพ่อได้เลย อีพ่อมาเมื่อกี้นี่โลด ได้ปลาขาวเลย เออ ขี้ เออ เดี๋ยวอยู่ในพู้น ได้เลย ปลาหนองบัว <laughs> อีแม่ ใช่ จอดเด้ เบิ่งอีพ่อควักแหพี่น้อง ลงเด้ออีลอยเด้อ กูบ่ได้ลงได้ โอ้ย ขี้โมมึงนี่กะ
ปลาใหญ่มันงอก
ได้บ่พ่อ เออ เด้เด้ ถืกเด้อพี่น้อง
แน่ปลาสาม
เออ <laughs> เออ ถืกเชิญเนาะพ่อเนาะ
มาอยากลองดิ ปลาคอก็ยังมีได้อยู่
มีบ่ลงแม่น้องพายเจ้า
เพราะมันงอมก้อนคอยยังลง คันปลาใหญ่บ่งอมบ่ลง
อ่ะ
ซอนเด้อ เพิ่นจะซอนเด้อ
เออนะ ให้ อ๋อ เบิ่งปลา
กับปลาอะไรนะ เอาเสื้อสามนี่มันกระด้ง
เบิ่งปลาซิวหลายอีหลีพี่น้อง ยุบๆอยู่
มึงว้าวเลยนะ ถือคู่มาพร้อม
คนลง <laughs> คนลงกวาดอีแม่เดินลงก่อน น้ำเพียงลังตีนใช่ปะ โอ้ บ่แม่นเนาะ น้ำเพียงอันนั้น
มันเลิกขี้ตม
ขี้ตมเสือเลิกขี้ตม
ว่า ทำไมเธอทำแบบนั้นน้องบัว โอ้ย ชูลง อ้า ผู้ปลาผู้
มาลงเอาอะไร
โอ้ย ลงไปซ่อนอีลอยกับอีแม่ลงก่อนไป
มากระลบไปเอาลง
คมมาก
โอ้ ปลาซิวกระโพดว่าปลาซิว
ได้บ่
ลายอะไรโอ้ปลาซิวมีแต่ปลาซิวหาจักสิถึกสวิงหรือพ่อบ่ฮู้เลย
กับปลาซิวก็มีแต่ปลาซิวเลย
อ้าวมันบ่ถึกซ้ำ
ได้ตัวหนึ่ง
ที่กุ้งนี่เห็นบ่ โอ้ยอีอันนี้ก็ห้องคือข้อ
ตายเลย
อันเดถึกอยู่ไรดุกดิกดุกดิกไปมาแม่เฮาลงก่อนกับอีลอย เป็นตากล้องเด้อตา
ซ่อนในไหนนี่ค่ะ
คนงามจอ
โอ้ย อีอันนี้สิได้กินน้ำบ้านน้ำเมืองอีสานซ้อนแนวนั้น
ขนาดหกโคตรพักเออมือหวานนี่
ซ่อนปลาซ่อนปลาที่ได้กินดอก
อ๋อมันเข้าแคบแล้วฮู้
เจ๊ออกได้เชอหัดชักไม่ได้ออกได้เชออันนั้นก็โตให้โตเชื่อนี่ได้ใช่ไหม
เชื่อไผ
เชอมึงหาเบิ่งขนาดมัน
ก็ยามาแล้วเอามาลุยขี้ตมอยู่แล้ว มาถึกเซยน่ะ
นี่ล่ะป่า
โอ้เอาลอยไปเอากระชามาไว้ เอากระชามาอุ้มเอากระชามาให้คอยดู
แล้วได้จิกโต
ใช่นี่ก็ได้นะน้องไผ่เอ้ย ป้าม
ส่งเขาเป็นนั่นนี่
คือแบบขนาดและมือหนูบ่อยากว่าวเลย น้ำงามใช่
กุ้งกระตัวใหญ่นึงเนี่ย
อร่อย
เบิ่งเอาน้ำใส่ก่อนหน่อยหนึ่งห้อยนะห้อยก็มีเนาะน้ำใส่ก่อน มาพี่น้องโลกเอาปลาน้ำกันตอนนั้นเลยนะแม่นะไป
ฝุ่นยังสนอง
ลุย
เอาอย่าดึงเอาอีหายได้แล้วนี่เชอเห็นป่าแล้วกันแล่นพัดพัดพัดมือแล้วยังแล้ว
โอ้ยมึงก็กวาดดีๆแน่
อ๋อตะดอกลา
ไล่ไล่ตามใจไล่มาไล่มา
แก้ที่ผม คอยคอย
พอแล้วพอแล้ว ไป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  แม่เอาคุไปพ่อคุ ดอกเลยดอกเลย
ไปไปไป
เอาไป
มาเข้ากล้องหลันเพิ่
เอามาพี่ละ
ปลานี่ปลาปลานี่นี่นี่ในแคบหายุบอยู่เอาไหม
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งปลาหน่อย
ล่างยักขึ้นมามีแต่
เออ
นี่ปลาให้เล่นในแค่ทีหลัง
นี่นี่ ปลานี่ปลาซิวคักอะไร
เอามานี่แม่เนี่ย
ดูซิกซิกดูรอยอยู่ก้นมันฮะ
เอาอยู่นอกก่อนนะ
ปลาเขาเหยียบมุนหมดเลยเขาบ่เห็น <laughs> ไงเลย
คอยแม่มันไล่เขาเองมันเลยบ่มีที่ต้ม
เฮ้ยเจ้าหาเห็ดตั้มแล้วมันเช้า
บ่ล้างเลยล้างสะอาด
เมื่อย
ได้ขี้ตม เขาเหยียบไม้จริงค่ะ
มันแห้งอย่างเงี้ยไปไหน
ใช่บอดใส่ค่ะ
บอเอาไปทิ้งฟอง
อ้าวของเขาปลาเออ
เอาโอ้นี่บาทเดียวหนึ่งพี่น้อง เอาอีแม่เอาลงไปล้างเด้อ อีปลาโตใหญ่ๆ ให้พ่อ
เบิ่งนะอีหลอยนะ
อายุไปเก็บเกิน
แม่นี่นะ มาฮุบเอาแถวนี้ แถวนี้นี่
ฟิวตั้งบ่มี
นี่
โอ้ บาทเดียวหนึ่งพี่น้อง โอ้ คักอหลี แม่ แม่ตัวใหญ่เคลียร์เบิ่งดูตัวใหญ่ฮะ
เขาแทงตาเจาะ
โอ้ เบิ่งนี่
ปลาลาวตัวใหญ่ๆ เนี่ย
เดี๋ยวโชโอสิลงอีกบาทที่สองบัดนี้ ไป ไป เอาตากล้อง พอนะ ทิม ทิม โอ้
แม่ชอนวันนี้
ลูกสาวหับโทรศัพท์ให้แม่ค่ะ เอาตากล้อง เดี๋ยว
ใส่กะลมลมบักจอบมันเลยนะ
ได้ยัง
บ่ บ่ แม่ปีน ปีนแยงให้นะแม่ ดึงแยงเข้ามานะแม่ ดึงแยงค่ะนะ ดึงแยง อุ้ย น้องผิดกัน
บ่ บ่
โอ้ย บ้า เว้าได้ก็เว้านำอยู่ แม่จะไปไล่ทางแคมตัวนั้นให้มันมาเบิ่งนี่ดูแม่
แล้วว่าแม่ว่าอยากได้แล้วหวะ
ไทยเวียงอะนะ
ตอนนี้หลานฉันกำลังออกเวียงนะคะ
มันเข้าแคมนะนี่ ค่อยๆ ก็ได้
ไป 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 ตีเอา
โอ้ย อีอันนี้ห้องคือเกลือจะขับคอมัน ลองกินเพี้ยนเลยเด้นี่ ทิ่มแล้วจะ
ปลาตะตีถ้าตัวมันกินได้
เออ นายอย่าเผากูไล่มันเข้าแคม อันนี้ตัวใหญ่กูเห็นหลังมัน
ไอโอ ไอโอ ยุบยุบอยู่ไอโอ มานะแม่อีลาว
ไวๆ
อีลาวมึงหั่นเข้าแคมมานะแม่อีลาวแล่นนะแม่มึงอ่ะ
โอ้ย อีอันนี้ โอ้ย อีแม่เอ้ย อยู่แคมหลายอะลี เอาเขาเบอร์ให้เบิ่งปลานี่เจาะเจาะ โอ้ คักอะลี
ปลา
คือมีแต่ขี้ตมบ่
อย่าพาเบิ่งมันไหลลง
อีแม่ฮุบ ปลาผู้อยู่ก้นผู้ โอ้ย ทิมลองก็บ่ไหวดอก ทิมก็ ทิมลองก่อน
ปลาตัวใหญ่ตัดตีน
อีหยังคือมีแต่ขี้ตมบาด
มา มา เอาเห็ดก็ได้มา
ถ้าเราลงก้นมาแล้วล้างเขาก้นน่ะนะ บ่ได้บ่
โอ้ นอนลงไป
ถ้าเราปลาลงก้นแล้วก็ล้างเอาเขาก้นจุกมันนะ
โอ้ย ฮุบ ฮุบ เอาสวิงมาฮุบใส่รถนะ ใช่สวิงอันนึงเดี๋ยวบอก
โอ้ยสวิงห้างอันนั้น มันรอดได้ลูกเอ้ย
เอาบ่เฮ้ยกระปู
เอาดอกกระปูมันช้ำ
โอ้ ยยังผัดลายอื้อกุ้งตบแง่ใหญ่น้องไผ่ใช้คลองน้อยอุ้มมาคลองน้อยมาคอยดูคอยใช้กุ้ง
ได้ ใส่ปนเดียวแล้วก็เลิก
ป้าจะคือบัวล้างก่อน
บอนะ เอาแต่กุ้งงมเอากุ้ง
แล้วใส่สวิงแล้วลาสิไปล่างเอา
พ่อน้องลูกจ้ะ
เออ
ไปทีหลังสวิง
เอาคลองน้อยมาอุ้ม
เมื่อยคือกันเนาะ
ไม่แห้งวะ
บ่แห้งกันได้
ล้าง
โอ้ของประจำอย่าง
ปลาเทิบนี่ น้ำคลองนี่รอพุ่นมันจะ
อันนี้อันนี้อ่ะ
จึงก่อนก็ได้ละจะจึงไทยอีก
สองไม่โลกเขา
โอ้ย
เมื่อได้อย่างไม่ได้เถาะอยู่ตะกุนมัน อาจับด้วยสวิง
เราอยากได้ไรเขาอยากได้น้อยนึงฉันกับปูฉันกุ้งเอาเมื่ออบกินกันแล้วพ่อกับนึง
สวิงค่ะมันใช่สวิง
ต้มหอยนี่ครับ
กุ้งในสวิงกับปลาดอง
เอาเฮ็ดเอาถ้วยนึงกับพ่อ
ล้าง ล้างล้างเบิ้งเบิ้งเบิ้งดูรอยเออล้างย่างบ่มี
เบิ่งเบิ่งปะ ย่างฮะแล้วมันขี้ดินนี่
นี่นะนี่นะนี่นี่
ขี้ตุ่มในนี้
อยู่ก้นมันคือบ่เอาออกย่างบ่ได้เอาออกบ่อยู่ก้นมัน
มันบ่หมด แยงแบบนี้ได้ได้บ่มีของมัน
ล้างในปีนี้ถึงดึงได้กี่บาท
เข้าขั้นอยู่เลย
มีบ่ปี
ถ้าสมมุติว่าปีจับกับบ่ฮู้ซึก มันบ่ฮู้เลยว่าเป็นปีหรือบ่เป็นขี้ตกหลาย
วัน
มันบ่มีแล้วนะ
เบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งแน่นะเอาเบิ้ง
เจ้าเคยลงแล้ววะ
ค่อยก็ลงเธอหนึ่งโอ้โห
อันนั้นนี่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 
เอา
ว่าหอบที่สอง
ไหวดี
บัตรที่สองพี่น้อง
หลายเนาะ
ใส่พ่อบัดนี้ ถ้าเบิ้งตอนเมื่อเลยพี่น้อง
เอาแม่เออ
พักไว้ก่อนเบรก
เอาแม่เออ
โอ้ได้ไล่รีสอร์ทกับแม่นี่
เอาเลยกุ้งจ้ะ
กุ้งได้อะไรแม่เออแม่ละใด
แม่เคิงเคิงเคิงเบิ้งเบิ้ง
กุ้งมึงบ่มีเวียงหางมกุ้งนี่นะ
อ้าวไปไงออกแล้ว
โอ้ย
ออกแล้ว
แล้ว
ออกแล้วแม่
ออกแล้ว
ปลาข้อบ่แม่บ่ปลาขาว
ปลาขาวน้อยนี่ค่ะสมนี
เราจะจับนะได้ได้จับตัวเอาเชื่อไปเรานะ
เป็นบาบอก
เอามันลงมานั่นเอามันลงนะ เอามันลงโกนนะ
ว่าเสียอีเพิง
เอาลงโกนเอาไปมาตักเอาแบบนี้
แม่มึงก็มาเลยเนาะบัดนี้เมื่ออยู่ได้ยินเสียงทองบอกว่า
ได้ได้ถูก
เอาลง เอามันลงโกนนั่น ไล่เลยบ้านนี้
บ้านนี้หลายก็เก่า
เลยเบิ้งกูเฮ็ด
เอ็ดมันก็ตาย
<laughs>
ตายบ่
ปิดกันแล้วหนัง
เบิ่งมันเฮาแคบโอ้
เบิ้งเบิ้งเอากู้มาเบิ้ง
เอาท่อใช้สวิงล้างก่อนลูก
โอ้ยขี้ดินหมดเลย คือมัดแน่น
เลยบ่ อ๋อกุ้งตัวใหญ่ที่เนาะ
ใส่แค่กุ้ง
ใช่ใช่
มาอุ้ม
อ๋อถ่ายเบิ้งจุคุนี่
คองใส่กุ้ง
เด้อ
เฮจับมาเฮ
สโอชิทอกพี่น้อง
3 บาทหนึ่งเนาะ
อืม
โอ้
โอ้คักอหลีขี้ดินอะญะ
ปลาใหญ่แล้วตัวนึง
นี่ ลูกดิก ลูกดิก เอาใช่คือว่าเห็นถืกหลายโตอยู่ ปลาใหญ่คือได้ตัวเดียว
มันดังออกเด้
ได้สองตัว
มันดอง
ปีนจับเลยบ่จ๊ะ
อันนั้นมา
บ่แม่นเนาะ
กองเสีย
อ๋อ ไอ้ยุด เอากุ้งพวกมาใส่สวิงไว้
ละเจ๊จึงใส่อีก
เอาถ่ายไว้
แต่ง่ายกินจะก็เปิด
ปลาในแคมอะ ปลาในแคมนี่ โอ้โห อีลาวยังมาแคมในลาว
มันดองไปใส่เอง ย่อเอาโลกก็ได้ ตั้งไว้เฮ้ย ตั้งไว้
ผิดกันละหนึ่ง
เชิงอะย่อเท่งๆ แม่ที่ตบลงเขา
งามคักอะหลี
โอ้ มึงมาเบิ่งแม่ค้าสลานอยู่เพิ่น เพิ่นแยงกูนี่ เอาสวิงมาอีกเลย
เอามาพี่น้อง
อุ้มไหม
มากิน
บอกจะไปแก้แรงในน้ำไว้
คอย
เขาเอง เขาแก้ เขามันเขา
เอ้ย จมโผล่กันเนาะ กวาดมีเอสจุก็เลิกจะได้แหละ มีได้ที่ดิน
มันมีได้ที่ดินทำเบิ่ง เดี๋ยวเขาเฮ็ดเอง ว่าปลาใหญ่บ่จักดอกแรกดอกแรก เคยซื้อมาบ่คู่ฮะ ฮะ มาแก้ได้
บ่แก้ก็ได้ลูกเอ้ย
แก้ลงมาแก้แล้วก็มัดใหม่
กวนไปเด้อจ้าบัดนี้
ก็ได้กูกวนก็ได้ เอามึงไปงมกุ้งไปอันนี้ทองนี่
หอยาบ่
อันนี้ไม่หากินงมกุ้ง
ชื่อมัดนะกะเจ้า
ได้เฉยเลย เราล้างจุ่มๆ น้ำล้างนี่เหรอ ของกุ้งนี่ พอได้กอย เห็ดกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย
เต้นกุ้ง
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
อันกระปูด้วย
เอาคันซ้ำมาแล้วก็
อยู่นี่ก็ยังได้กุ้ง
หอยก็ใส่นี่บ่
บ่ใช่ได้หอยกุ้งสิตาย
ได้ค่อยเลือกเอาแล้วได้หอย
อ๋อ นี่จังน้อยล้างคักๆ เนาะน้องไพเนาะ คักอะไรพวก
ดั
งไป ไปดังไฟไปละ ปิ้งปลากิน ให้น้องไพถือคู่
หมดแล้ว ได้ทางใน
ไปแม่เฮาลงอีกบัดนี้ บัดนี้ฮะ เมื่อยอะไร โอ้ คักอะไร หยุดนะ
เบิ่งนะแม่ฉลาดกินเอาก่อน
บัดน้ำสิล้างปลานี่
ตัวนี้นะ
ล้างอยู่พุ่นเลย น้ำยังสองสามตุก
ไปแม่น้องไฟขึ้นนะฮะ
เอาไปเลย
ขึ้นเอาอันนะหาปลาชีเอาเกลือกับแป้งนัว
ความมันงามนี่ปลาขาวก็สวยดี
บัดล้างคักแล้วมันก็ขาวก็สวย
ก็สวยแล้วเนี่ย ปลาขาว ปลาซิว ปลาขาว
ล้างนะแม่อันนี้กะ
ล้างสิเลย
เอาลงล้างนี่แหละ
ในหลุมนี่ดิ
อยู่หลุมนี่ก็ได้
เสียงเงือตีนทางลงใช่ปะ เออ เอามีดลงมาแน่เด้อล่ะ
เอาไปเชิญแล้วแม่ลอย
ป้าสิไปตัดไม้มาปิ้งปลา
ผมบอกว่าสิเอาไม้จาม
เอาไม้จามเอาบ่
ไม้จามเถง
ไม้จามมันน้อย แม่นมันน้อย เออ ไม้จามก็ได้ซะ ปิงจับกูเลยบ่จักนี่ค่ะ
มันปลา
โว้ย ปิงเลยเมื่อกี้นี่ ข้าวแยงเฮา
แม่น
เออ อยู่ซิเลอร์ล่ะ น้ำใสบ่
เออ ใสแหละ
ใจปลาไปล้าง อีแม่จะงมอีหยังอะนะ หอยหลายๆ เฮางมทิ่มงมทิ่มอยู่ผู้
เพราะได้เต็มกระยะเต็มกระทง
ถ้าเบิ่งปลาในคลองพ่อโชโอพี่น้อง จังนั้นเฮาพากันปิ้งปลากิน โอ้ย แซ่บเด้อ มาเด้อ ไผอยากมาหลิ้นน้ำขี้ตมนำกัน
เธอดูจากสภาพแข้งขาพวกเราก็รู้แล้ว
ป้าบัวใส่เต็มสุดขี้เดียด เอ๊ะ คือแบบเพิ่นอยากไปเดินแบบได้ อันนี้กระเต็กน่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย ยันถืกขี้ตมบ่ได้ลงเลย ขี้ตมชูนหน่อยหนึ่งก็บ่ได้ อีแม่บ่ อีแม่บุกอย่างเดียว จะเอาแม่จะถีบอีลอยลง ไอ้จ้าง 10,000
แล้วเราก็ดีปั่นกันคนละ 5,000 โอ้ย เศร้าบ่ได้คุ้มค่า หัววัดใส่กระต่อไม้แห้ง
อุ้มสาวแม่อุ้ม อีแม่ตีแม่ลูกเจ้าค่ะ นี่หน้าไม้นี่วัดมันโหลดนี่
มาตายเลยบัด
พุ่นแม่อยู่ผู้หอยหลายๆ อีพ่อจักถืกหรือบ่
ปลาหาตั้งมันใส่อันนี้เนาะ
หนนากุ้ง หนนางูวับวูวับ
แม่ปลาเฮียมาแล้ว
ตีลอยแล้ว ปิ้งปลาก็พี่น้องบัดนี้ อุ้ย พอถืกปลาสามโต
ภาพบุคคล
บ่เห็นค่ะ
พอออก พอยังขึ้น
ว้า คักอะลี
อันนั้นเฮ็ดแบบอันนั้น
เห็น พอจะโอได้ปลาตัวใหญ่พี่น้อง ภาพมันน่าสิบ่นั่นว้า โอ้ย อีนี่หนาที่ชอบอีหยังนี่ ไปล้างตีนก่อนเถอะ
เอาแสงขึ้น
<laughs>
เออ เอาไปเฮ็ดอันนั้นก็ได้
ปลาพ่อเฒ่าพี่น้อง อู้ ถืกแหพ่อเฒ่าเด้นี่ ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวจะโอสิปิ้ง คักอะลี เดี๋ยวสิเอาไม้เสียบเสียบปิ้ง มาเด้อ กินข้าวป่านำกันเด้อพี่น้องเด้อ เออ พ่อเฒ่าบ่ยอมขึ้นมา เดี๋ยวเอาปิ้งสุกเฮาฮ้อง ลุยเป็นลุยอีพ่อ
นี่นะ มาเบิ่งดูนี่ บุดเดียวนี่ เห็นบ่นี่ เครื่องคุ
แม่ไปแม่ลงล่างอยู่หัวโศก ถอกใส่สวิงล่าง นี่น้ำใสๆ บ่ น้ำมันขุ่นอยู่ลุ่มหั้น น้ำใส
ๆ กระปูใจเอาเลย
เดี๋ยว
จะบะแตะหวานนะ โอ้ย ลุงปุ้มลงบ่อนเดียวนะ
มันมี
ไข่ อันนั้นสวิง อันนั้นกุ้งคุณนะเฮ้ย
เด้ ในไง
กุ้ง กุ้งเขามีไข่
ผู้สวย
ยังอยู่ป่าน้ำแห้งลงกว่านี้แหละ
ไม่ อันนั้นโพด ไม่ใหญ่โพด
แห้งเอาสบายแห้งกว่านี้ มันก็แห้ง มันก็ออกแน่
เมื่อยทางลานไฟทาง
อ้าว ตอนนี้มันสิได้หลาย เอาบ่ปลาซิวนี่กะ ค่อยนี่
บ่ อันกินเดี๋ยวนี้ บ่ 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 เฮาบ่อยากปลาซิว กินกุ้งกับปลากุ้งเป็น นี่พี่น้อง
ผักหอมมัน
เอาไม่เอาปลาซิว เอาปลาเพื่อเขาละ
นี่ผักหอม เอวคือมาใหญ่
อีกแบบนี้เราได้เนาะ แม่นบ่
เขา
ซื้อหลายบ่เฮ้ย
สว่างหลาย
ป่าหลาย หลาย เออ กวาดมันคัก
ได้โด ได้อยู่สามสี่ถ้วยเนาะ
เอาก่อน น้องไฟ
ตาเว้าเลย
เอาเอ้ย เว้าเมื่อไปจึงเนาะกะปัน
เอาน้อยนึงขนาดเอาเส้นแกงสองคนนั้น เอาหลายนะ ไม่ได้เยอะก็โดน
เขาเลยคนดุ เพิ่นเลยคนขี้คร้านบ่ได้กิน
พ่อหาใน
ปรุงหน่อยเดียว
กุ้งในคลองเขาออกเลย
ยังเลย
ว่าวอยู่กุ้งในคลองเขาในคลอง
เอามา อันนี้เพิ่มเงี้ยเถอะที่นี่ได้ มา เอามา
มาพี่ละ
นี่
ปิ้งปลาพี่น้อง
มากูถอก อันนี้น้ำอีหยังนี่ฮะ น้ำล้างนี่แหละ น้ำล้าง ค่อยถอกปรุงใส่เด้อ
จะไปทอกมันก็ค่อยเลือกใส่ขี้ตม ใส่ขี้ตมปิ้งบ่จับนี่ ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่ มาเด้อ กินข้าวปลานำกันเด้อ
กุ้งทะเล
กุ้งทะเล
แบบปีกายเนาะ
ปิ้งกุ้งพี่น้อง
เฮาแหละเอาปีกายนี่ เฮ็ดว่าไปเอาแม่ตา มาเฮาซะโลดสองเจ้า
แล้วเลยพี่น้อง กุ้งเต้นมาเด้อ กินก้อยกุ้งนำกันเด้อ ว่าแซ่บ มากินข้าวมานำไหมพ่อ
กินแล้วเนาะ
ส้มคักเนาะ
เบิ่ง
โอ้ มะกอกสองสามหน่วย
เซาเฮ็ดเบิ่งก่อนบาทหนึ่งว่ากิน
บ่กินอันนั้น เพิ่นนั่งอันยืนอยู่ เอา <laughs> ขี้ไฟเฮาแหละ
เจอกระทะหัว
ตอนนี้บัดนี้
แซ่บเลยพี่น้อง แล้วโอกินข้าวก่อน คือบ่มีคนไปจับกล้องค่ะ
อุ้มเอาอันนี้ไว้ให้แน่ อุ้ม
กินอยู่แคมป์น้อง แซ่บเว้ย ปลาบัวกิน
สมมุติว่าປີງຈັບແຂ້ງເຮົາດີດເຂົ້ານີ້ ຈະສຸດໃຈເສັດແນວໃດເນາະ.
เตะมึงละ
ກຸມລົງກາງໜອງ.
ຊິມາດົງມາດີດ ຍັງໝູ່ກຳລັງກິນແຊບເນາະນ້ອງໄພ.
ບໍ່ສະເຫຼົ່າເດແຕກອື່ນແລ້ວ. ປີ້ງກຸ້ງຫາສຸກແລ້ວນະ.
ຂອງອຸ້ມ ມັນຂອງມັນ
ຂອງໃຜກະຂອງວ່າຫຼູດບັດໜຶ່ງເອົາໝົດ.
ເປັນປາຂອງມັນ. ອີພໍ່ບໍ່ກິນຮອດເຂົ້າ ຮຽບຮ້ອຍ. ອີແມ່ຍັງປຸກບໍ່ຖອຍ. ກຸ້ງເຕັ້ນຂອງໂປດອີແມ່. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກິນແລ້ວພັດອີ່ມ ອຸກຢ່າງດຽວ. ໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ປາຊິວງາມອີ່ຫຼີນີ້. ແລ້ວບັດນີ້ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ສະວິງນ້ອງໄຜ່ເອົາມາ ໃສ່ແຍງຫາ ຄືບໍ່ລ້າງ ລ້າງແລ້ວແມ່.
ລ້າງແລ້ວນະ.
ອີພໍ່ລ້າງ. ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ບັກຫຼາຍໆ ວັນນີ້ປາກັບ ສາວໂອກັບຄອບຄົວຊິພາກັນກັບແລ້ວບັດນີ້. ອີພໍ່ໄປກ່ອນແລ້ວພຸ້ນ ອີພໍ່ບົວຕາພາກັນໄປແຫຼະ. ຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດກະຂໍໂທດຂໍອະໄພໃນ ນະ ທີ່ນີ້ເດີ.
ເບິ່ງປີ້ງປາໃຫຍ່.
ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວໂອແດ່ ເພື່ອ ເບິ່ງນີ້ ປີ້ງປາ ອີແມ່ປີ້ງປາຊິວ ອັນນີ້ຄ່ະ ປາຫຼາຍຫຼາຍພີ່ນ້ອງ. ປາ ສ່ອນຄັກອີ່ຫຼີ. ມາພາກັນສ່ອນແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວກະເມືອ. ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ວັນນີ້ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ. ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.